สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม การสะสมเครื่องประดับมีค่าถือเป็นการเก็บออมทรัพย์สินวิธีหนึ่ง เห็นคลิปแล้วอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ เพิ่มเพื่อนกับร้านค้าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ สินค้าชิ้นแรก แหวนทับทิมแทนซาเนีย ล้อมเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนัก ห้าจุดแปด กรัม ประดับเพชรแท่ง สิบสี่ เม็ด สามสิบห้า ตัง เพชรกลม สิบสอง เม็ด สามสิบหก ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าหนึ่ง ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้ได้ทับทิมเจียระไนทรงกลมสีแดงฉ่ำ ประดับด้วยเพชรกลมร่วมกับเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์ค่ะ หน้างานขนาดย่อมๆดูไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับท่านที่ถูกโฉลกกับอัญมณีสีแดง ใส่ในชีวิตประจำวันเสริมบุคลิกภาพให้สวยดูดีค่ะ จี้หยกพม่าล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดห้า กรัม หยกพม่าสีเขียวสม่ำเสมอสีธรรมชาติพร้อมใบเซอร์ เพชร สิบ ตัง สิบเจ็ด เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สองจุดห้า เซน ขั้วจี้กว้าง ห้าจุดห้า มิล ราคา ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท หน้างานขนาดใหญ่ได้หยกเม็ดโตสีสวยล้อมด้วยเพชรขาวสวยเล่นไฟวิบวับค่ะ แหวนเพชรประดับไพลิน เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร ห้าสิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่ดีไซน์สวยและดูแปลกตาค่ะ นำไพลินมาเจียระไนทรงกลมประดับลวดลายสลับกับเพชรด้านละครึ่งซี่ค่ะ ส่วนที่ประดับเพชรเป็นหน้าขาว ฝั่งที่ประดับไพลินเป็นหน้าทอง สำหรับท่านที่ชอบงานดีไซน์ดูสวยพริ้วไหว งานชิ้นนี้เป็นชิ้นหนึ่งที่มีไว้ใส่เพื่อความเท่ ความเก๋ไม่ซ้ำใครค่ะ สินค้าทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าจริงได้นะคะ ชิ้นนี้ไม่สามารถวัดความสูงของหน้าแหวนจริงๆ เพราะงานดีไซน์ออกมาดูเหมือนใบพัดสองแฉกค่ะ แหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ หนัก หกจุดแปดห้ากรัม ประดับเพชร สิบ ตัง สิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก คูณสูง สองจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นชิ้นงานที่ได้ทับทิมพม่าเม็ดใหญ่ค่ะ เป็นทับทิมพม่าเผาเก่าสีแดงอมชมพู ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้วนะคะ หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์ร่วมด้วย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หกร้อย บาท จะถ่ายหน้าตาใบเซอร์ให้ชมก่อนจัดส่ง หากตกสเปคคืนเงินเต็มจำนวน ค่าสินค้าพร้อมค่าใบเซอร์ค่ะ ระยะเวลาในการออกใบเซอร์ หนึ่งถึงสาม วันค่ะ กำไลทับทิมพม่าฝังแบบไร้หนามประดับเพชร เรือนทอง เจ็ดสิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หนัก สามสิบสามจุดสองหนึ่ง กรัม ประดับเพชรรวม หนึ่งจุดสี่ศูนย์ กะรัต ทับทิมพม่าสีท็อปเผาเก่าเจียระไนทรงสี่เหลี่ยมฝังแบบไร้หนาม หน้ากำไลสูง สองจุดสอง เซน รอบวง สิบเจ็ดจุดห้า เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลางด้านข้าง หก เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท งานฝังล็อกไร้หนามเป็นงานที่ใช้ความละเอียดและฝีมือของช่างฝังพลอยค่ะ ต้องนำพลอยมาเจียระไนทรงสี่เหลี่ยมขนาดเท่าๆกัน และฝังประกอบติดกันโดยไม่มีหนามเตยค่ะ ลิ้นเสียบขนาดใหญ่ล็อกได้แน่นหนาดีค่ะ เทคนิคการฝังแบบไร้หนามจะทำให้พลอยเล่นไฟวิบวับดูสวยเด่นสะดุดตายิ่งขึ้น และหน้างานดูสวยทันสมัยค่ะ ชิ้นนี้ได้ทองแบบหนักๆ สามสิบสาม กรัม หนัก สอง บาทกว่า เพชรเยอะถึง หนึ่งกะรัตสี่สิบ ตังค์ และได้ช่วงพลอยกว้างถึงครึ่งหน้าของกำไลค่ะ ใส่ขึ้นข้อมือแล้วดูสวยเด่นสะดุดตา ใส่ถ่ายรูปหรือใส่ขึ้นเวทีเป็นเจ้าภาพ ก็ดูเด่นสะดุดตาผู้พบเห็นค่ะ งานมาสวยในสภาพดี พลอยทุกเม็ดไม่มีรอยบิ่น แตกหรือลานค่ะ แหวนเพชร ซี ซี เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สามจุดแปด กรัม ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสามหก กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบสอง ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท งาน ซี ซี เป็นงานยอดฮิตยอดนิยมร่วมสมัยค่ะ งานสไตล์แบรนด์ใส่แล้วดูมีความอินเทรนด์สำหรับผู้ที่แต่งกายนำสมัยหรืออินเทรนด์ตามแฟชั่น หากคุณลูกค้ามีจี้หรือต่างหูก็สามารถนำมาจัดเซตแต่งกายเข้าชุดกัน ก็เสริมให้บุคลิกภาพดูดี มีความเป็น perfectionist มากขึ้นค่ะ หน้างานเรียบๆไม่มีหนามเตยนะคะ เพราะใช้เทคนิคการฝังสอดทั้งหมดค่ะ แหวนเพชรหน้าหกเหลี่ยม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดแปด กรัม ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม หนึ่งจุดหกศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดหก คูณสูง หนึ่งจุดเก้า เซน แหวนเบอร์ สี่เก้า ราคา สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท หน้างานฝังประดับเต็มด้วยเพชรขนาด สี่ ตัง นำวางจัดเรียงรายให้เป็นรูปทรงหกเหลี่ยม สำหรับสายเพชรที่ชอบความวิ้งวับแวววาวของเพชร ชิ้นนี้ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูเด่น สะดุดตาผู้พบเห็น ด้วยการส่องประกายของเพชรที่เจิดจรัสร่วมกัน เพชรฝังเรียงรายแน่นกระจุกร่วมกันมากกว่ากะรัตครึ่งค่ะ จี้เพชรงู เรือนทอง แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ หนัก สามจุดเก้าสอง กรัม ประดับเพชรรวม ยี่สิบห้า ตัง ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่ง คูณสูง หนึ่งจุดเก้า เซน ขั้วจี้กว้าง สามจุดห้า มิล ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท จี้ปีนักษัตรเป็นงานยอดฮิตยอดนิยม ชิ้นนี้เป็นงานทองเปอร์เซ็นต์สูง เหมาะกับท่านที่เกิดปีงูเล็กหรือปีมะเส็งค่ะ ต่างหูโกเมนเจียระไนรูปดาวประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สี่สิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง สอง เซน ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เป็นงานดีไซน์สวยที่นำโกเมนมาเจียระไนเป็นรูปทรงดาวค่ะ เสริมแต่งเติมด้วยเพชรเพิ่มความวิบวับของชิ้นงานยิ่งขึ้น หน้างานดูสวยน่ารักเหมาะกับการใช้ใส่สลับสับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันค่ะ สินค้าทุกชิ้นมีบริการหลังการขายนะคะ หากใช้งานแล้วต้องการให้ดูแลสามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดหก กรัม ประดับเพชร สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่ห้า กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่ง เซน แหวนเบอร์ หกสิบ ราคา สองหมื่นห้ ห้าพันห้าร้อย บาท เป็นหน้างานที่ดีไซน์สวยดูแปลกตาค่ะ นำเพชรมาฝังหุ้มโดยดีไซน์กระเปาะเป็นทรงสี่เหลี่ยม และวางในจุดห่างๆกัน หน้างานดูสวยโปร่งสำหรับท่านที่ชอบงาน jewelry design เป็นอีกชิ้นที่ดีไซน์ออกมาแล้วดูเรียบๆแต่มีความเก๋ค่ะ ใส่แล้วดูเท่ไม่ซ้ำใครค่ะ งานมาแบบก้านแหวนหนาๆ ข้อดีของชิ้นงานก้านแหวนหนาคือใส่แล้วหน้าแหวนไม่พลิกกิ้งไปมาค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ